ใน
อยากไปโรงเรียนโรงเรียน
ที่ น่าจะเป็นที่นะครับ
โรงเรียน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 
หลังจากที่เราเสร็จแล้วก็มาดูวิธีการตัดนะครับก็ดูตัวอย่างเห็นไหม ครับ
อยากไปเจอครูเจอเพื่อนเจอเธอคนรถรับส่งโรงเรียนกลับบ้านด้วยกันทุกวัน
เราก็ตัดนะครับ ตัดตรงนี้ก็ตามจินตนาการนะครับ ชึบนะครับตัดนะครับ เริ่ม
มันมีความสุข
ก็ เสร็จแล้วก็เอาแกะออกมาครับตอนนี้เราตัดไปเกือบหมดแล้วเกือบ
พ่อแม่ปลุกลุกจากที่นอนคิดถึงตอนเวลาเปิดเทอม
นะครับ ก็
เริ่มเบื่อเบื่อ
เออโอ้เยอะครับ
ยังไงไม่รู้จู่ๆก็อยาก
โอ้วันนี้ได้เกียรติผมเกียรติ
จะไปโรงเรียน
ครับผมก็ ตัด จากดูผลงานแล้วก็ แต่ว่ามันยังไม่แห้งดีนะครับต้องฉีดน้ำมันครับ เออ โอเค โอเคเปล่า ก็ป้ายสำนักครูปีนี้ทำอย่างนี้
ตื่นเช้ามาล้างหน้าแปรงฟันชีวิตทุกวันมีความสุขนี้
อลังการอ่ะนี่เด็กนี่เด็กไปดูป้ายเลย ดูนะครับ
ก็ครูตั๊กแตน
โอ้โห
ก็ครูตั๊กแตน
นะครับดูไหนไหนไหนดักแสง อ่าครับอ่ะโชว์หน่อยเลยโชว์หน่อยเลยโชว์หน่อยโชว์หน่อย ครับเป็นดีไว้ครูสองพันห้าร้อยสิบหกนะครับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ